วันนี้พา เข้ามาหา หน่อหวายไปแกงครับ บอกเข้าป่าเข้าดงอย่าพูด ถึงเสือ ครับป่านี่โอ้โห มันดีไหมเสือ หน่อหวายหน่อหวาย เจอละแต่มัน เล็กไป อันนี้หวายนะครับต้นหวายหน่อหวาย จะมีหนาม แต่มันเล็ก ไปหาดู ข้างในนะครับ เข้าดงเข้าป่านะครับ ก็ งดใช้เสียง นะครับ เราจะมาจอบดูกระรอกกระแตตะเผือโอ้โหเชือก หาดูทำเล ในการ ห้างกลับดักกลับไปในตัวได้ครับ อันนี้มีแม่ต่อบินวนๆมันจะมีรังอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนาะ ต่อหัวเสือนะครับ สังเกตดู อาจจะมีรูแถวนี้ หรือมีรังอยู่แถวนี้ใกล้ๆ ได้บนนอไหวเนาะ ตาหนึ่งก็หาหน่อไหวตาหนึ่งก็มองหารังต่อไปด้วยนะครับ นี่ก็เจอแต่ หวายเล็ก อันนี้เถาวัลย์หรือเครือบันไดลิงนะครับ นี่เขาเรียกเครือบันไดลิงบันไดลิงหรือ เครือ แต่ไม่ใช่เครือสะบ้าเนาะ สะบ้าสะบ้าบันไดลิงสะบ้าไหนอันเดียวกันนะวะ หาอยู่หากินตามวิถีเด็กดงนะครับ อันนี้มาหาหน่อหวายไปแกงแต่ มันมีแต่ ยังเล็กอยู่ แต่ ทำเลหาทำเลในการดักกับดัก หนูไปในตัวด้วย ค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับ แล้วเราก็ เมื่อได้ทำเลแล้วก็ จะไปหาอุปกรณ์ มา อยู่ในความสงบเงียบๆฟังเสียง เสือจะมาเอ้ยไม่ใช่ เสียงกระรอกเสียงกระแตเป็นตัวได้ครับ โอ้โห ออกทางไหนวะเนี่ย ขอหยุดการ ไล่สัก เลยนะครับหาทางออกจาก ป่าก่อน ออกทางไหนวะ